รับอะไรดีคะ นี่ไฟ แบบคงที่แล้วย่างไส้กรอกจะได้สวยๆนะคะ มาค่ะมาค่ะชิ้นใหญ่10 บาทนะคะกินแล้วก็ง่วงนอนแฮะ ลินลี่ฮะ T Ning in Germany สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้เราไปอยู่ข้างนอกปิ้งย่างกันนะคะตอนนี้หนึ่งกำลังเตรียม ไส้กรอกนะคะไส้กรอกเยอรมันแล้วก็หมูบาร์บีคิวที่ซื้อมานะคะเดี๋ยวจะเตรียมใส่จานแล้วเราไปข้างนอกกันค่ะซื้อหมูมาจากร้านนะคะที่เขาหมักมันจะมีหมูหมักนะคะที่หมักไว้มีแบบใส่เบียร์มีแบบใส่ปาปริก้าอันนี้เป็น ไส้กรอกนะคะไส้กรอกสำหรับย่าง Bratwurst นะคะที่นี่เขาเรียกเอาแบบยาวมีแบบยาวแบบสั้นแบบข้อลอแค่แร่นะคะเดี๋ยวจะมาเตรียมใส่จานกันค่ะทุกคนเตรียมไปย่างข้างนอกนะคะทุกคนนี่หนิงทำสลัดมีแตงมีมะเขือเทศมีผักสลัดนะคะเดี๋ยวจะทำน้ำสลัดแล้วก็เทราด คลุกคลุกคลุกนะคะ ไม่มาเนี่ยเมื่อกี้แม่หาไม่เห็น หิวเหรอลูก หิว เดี๋ยวแม่ดังไฟก่อน มาดังไฟ ก่อไฟก่อนลูก โอ้ยเดี๋ยวก่อไฟแป๊บนึงเดี๋ยวเอาข้าวให้กิน นี่ถ่านของเรา ถ่านไปซื้อมาใหม่เมื่อวานนี้นะคะ ถ่านหมด กระสอบนี้ เกือบ10 ยูโร360 บาทเนี่ย ถุงนี้ อ้าวนี่ก็มา เดี๋ยวแม่ก่อกลางกองไก่ไก่ <laughs> แม่ดังไฟก่อน ใส่น้ำมัน สำหรับจุดไฟอันนี้เป็น เหมือนแอลกอฮอล์นะคะทุกคน เอ้ยอย่ามาใกล้ลูกแม่จะก่อกองไฟ เร็วอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้หนูกินไม่ได้นี่ถ่านไฟลุกแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมย่างกันกินละ อร่อยเชียวนะแม่ซื้อของอร่อยให้อ่ะ เดี๋ยวแม่ย่างไส้กรอกนะคะ อากาศดีจังเลยบอกเพื่อนๆสิอากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้กี่องศาเดี๋ยวแม่ดูสิ โอ้โห กลางแดดอะ26 องศาค่ะทุกคน นะนี่ก่อไฟเสร็จเรียบร้อยง่ายมากเลยนะคะ เตามี2ที่นะคะมีอันนี้ แล้วก็ตรงนู้นอีกอันหนึ่งอันนู้นจะเป็นอันใหญ่กินแล้วก็ง่วงนอนแฮะ ลินลี่ฮะ อย่ามากวนนะ คนจะนอนนะ อุ้ยดีจังเลยเนี่ยพ่อ ปัดแปรงขนให้นะโอ้ย เอ้ยชอบจังเลยโอ้ยดินี่ชอบจังเลย เลือก ชอบจังเลย <laughs> นี่เริ่มย่างแล้วค่ะ รับอะไรดีคะนี่ บาร์บีคิวสเต็กก็มีนะคะ Nackensteak นะชิ้นใหญ่ๆสวยๆเลยค่ะสดๆใหม่ๆอันนี้ Bratwurst นะคะไส้กรอกนะคะว้ายไม่ พูดมาก <laughs> อันนี้เป็น Schinkenwurst นะคะทุกคน เขาจะทำอันนี้แบบมันจะไม่ต้มนะ ยังไม่นึ่งนะคะแบบ เหมือนกับไส้กรอกบ้านเรานะ เขาทำขายก็มีหลายแบบมากเลยไส้กรอกที่เยอรมัน นี่ ชิ้นละ10 บาทค่ะวันนี้มันชิ้นใหญ่นะคะ10 บาท10 บาทโอ้ย10 บาท10 บาท รับอะไรดีคะ นี่ไฟ แบบคงที่แล้วย่างไส้กรอกจะได้สวยๆนะคะ มาค่ะมาค่ะชิ้นใหญ่10 บาทนะคะ สเต็กนี่แพงหน่อยนะคะเป็น Nackensteak นะคะสเต็กหมูนะคะเดือดปุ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 ดเลย โอ้ยสีสวย สีสวยจังเลย สวยงามดูลินลี่ <laughs> มานัวเนียค่ะทุกคนแต่นางอิ่มแล้วถ้านางไม่อิ่มนางจะ มันนัวเนียใกล้ๆเลยนะน่ะ ลิลลี่หอมไหมคะถามท่านผู้ชมหอมไหมคะเพื่อนๆหอมไหมโอ้ย ก็เลยจะไหม <laughs> เดี๋ยวย่างแล้วเราไปนั่ง กินกันเรียบร้อย ใส่จาน อะ หอมจังเลยในช่างกำลังอร่อย อร่อยอร่อยกับลินลี่ <laughs> มันน่ะเอ้ย นี่หนึ่ง น้ำจิ้ม3 รส ซื้อมาของพัน ของอะไรนะ ปลาเด็กสมบูรณ์ มีไส้กรอกหนึ่งนะคะทุกคน จะราดแล้วก็มีสลัด หอม เพื่อนฝรั่งเห็นหนึ่ง กินน้ำจิ้มแบบนี้ เพื่อนฝรั่งเขากินตามบางคนเขาก็ชอบเผ็ด บางคนเขาอยากลอง เดี๋ยวจะ หั่นก่อนนะ ได้อิ่ม อร่อย มาก เราชอบไส้กรอกเยอรมันมาก นี่เป็น สเต็ก เขาเรียกว่านักเก็นสเต็กมันย่างบาร์บีคิวเนาะ นี่ไส้กรอกนะคะ สวยหนิงเป็นเซียนย่างไส้กรอก แล้วก็เซียนกิน หน้าร้อนจะได้ลดหุ่น ต้องเจ็บนิดนึง เป็นยาวนานมากหนึ่ง สงสัยนอนดึกด้วย พักผ่อนไม่เพียงพอ ก็ ทานอาหารรสจัดเค็มจัดอะไรพวกนั้น เป็นแผลร้อนมา3 ที่ จะพูดทำคลิปวิดีโอโอ้ไม่เอาดีกว่าลบ ซื้อมะละกอมาว่าจะกินโชว์อู้เจ็บปาก อยากตำส้มตำเนาะทุกคนเนาะตำส้มตำแบบกินกับนี่ ก็ไม่แล้วอาหารไทย ช่างแบบแต่งตัวดีๆนะคะ <laughs> อยู่ในชุดทำงาน แต่หยุดมาวันนี้มันทีนี้ ผ่านไป1 สัปดาห์แล้วนะคะวันนี้ก็วันพุธแล้วเนาะ วันหยุดเนี่ยผ่านไปเร็วมากนายช่างบอก หยุดทีนี่แป๊บเดียวเวลาทำงานนี่กว่าจะผ่านไปแต่ละชั่วโมง เธอทำ หลังคาตรง ที่เอาไว้แบบเก็บฟืนนะคะ มันรั่ว เลยเอาออกซื้อ มาเปลี่ยนใหม่ แล้วก็เธอก็เลยเอาที่ รถตัดหญ้าไปไว้ตรงโน้น ใต้ต้นเชอรี่ อร่อย นี่อันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งไส้กรอก ใครมาเยอรมันต้องชิมไส้กรอก หนิงไปชิมมา หลากหลายร้านมากแต่ว่า ร้านของเพื่อนอ่ะ เนี่ยเดินไปเขาทำขายนะคะ ทำไส้กรอกขาย อร่อยมากอร่อย อิ่มแล้วค่ะทุกคนอิ่มมาก <laughs> อิ่มแล้วก็ง่วง ง่วงจังเลยลิลลี่หลับไปแล้วลิลลี่หลับยั่วมากเลย ไปเดินดูดอกไม้กันเนาะ คลิปก่อนหน้าหนึ่งว่าจะถ่ายเชอรี่ให้ทุกคนดู มันถ่ายแล้วมันหายเลย เดี๋ยวพาไปดูเชอรี่ ดูหนิงได้ตากผ้านอกบ้าน โอ้ยดี ทุกทีหน้าหนาวก็จะตากในบ้านนะทุกคน โอ้ยกว่าจะแห้งให้นะ มันก็มีที่ปั่นแห้งอะนะคะ โอ้ยสดชื่นจังเลย อยากให้อากาศแบบนี้นานๆนะ บางทีเมษาที่ทางแถบอย่างเงี้ยนะ ที่เยอรมัน บางทีนะมีแบบหิมะตกก็มีนะคะ เมษาอยู่ดีๆก็ตกมา ดูดอกผลไม้ดอกลูกแพรโอ้ยกำลังจะบาน นาซิสเซนสีขาวสวยจังเลยค่ะ ปลูกเป็นแถบยาวๆแบบนี้ก็สวยดีเนาะ เองก็อยากย้ายนะ เพราะว่ามันอยู่ใต้ต้นแอปเปิลเนี่ยนะคะ แต่ก็ย้ายก็ต้องหาที่เอาไปลงเลยอะทุกคน แต่อันเนี้ยตรงเนี้ยหนิงลงใหม่ทิวลิป ย้ายจากอีกที่หนึ่งมา ทิวลิปเนี่ยดูกำลังจะเป็นดอกสวยเชียว โอ้ยโผล่ขึ้นมาละ อันปลูกใหม่กำลังแบบขึ้นมาสวยเลย เดี๋ยวนึงจะพาไปดูไอ้ดอก Tränen der Herz นะคะ ดอกหยาด หทัยหยาดทิพย์กำลังโผล่มา สวยนะคะ ส่งความสดชื่นจากเยอรมันค่ะ มาดูดอกเชอรี่ของเราซิว่าเป็นยังไง โอ้เนี่ยค่ะนี่ เห็นไหม เป็นสีเขียวออกมาเดี๋ยวสักพักดอกก็จะบานละ ทุกเดือนเมษานะคะเขาก็จะบาน ต้นเนี่ยก็จะเหมือนกับต้นซากุระเลยดอกสวยมาก ดอกของเชอรี่ก็สวยนะคะ สวยๆนั่นน่ะ โอ้ยรู้สึกว่าปีนี้จะดกนะคะเนี่ย ตะปุ่มตะป่ำเนี่ยเป็นดอกแล้วก็จะเป็นผลทั้งหมดเลยทุกคนดูนะ สูงไปนู่น โอ้ยเห็นเปลก็อยากนอน เห็นเปลก็ง่วง โอ้ย โอ้โห แดด แดดส่องหน้า <laughs> ทุกคนคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชมนะคะ ขอบคุณมากมาย Danke schön นะ ที่มาติดตามรับชม T Ning in Germany นะคะ ขอบคุณที่มากดไลค์ให้กับ T Ning นะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ Auf Wiedersehen นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ในช่างใหญ่ไปบ้านพ่อกับแม่นะคะ หนิงบอกฝากเอาไส้กรอกไปให้พ่อปู่แม่ย่านะคะ เอาไปให้พ่อกับแม่แล้วเมื่อกี้เธอเลยไม่อยู่นะคะ ไว้เจอกันใหม่นายช่างชวนหนิงไป เก็บกระเทียมป่าด้วยค่ะทุกคน ไม่ใช่นายช่างหรอกหนิงและชวน บ๊ายบาย ไว้เจอกันค่ะ